ขอดูนั่งน้องท็อป
ไอ้บอลลอออกไลฟ์สด
วันนี้เธอลองนี่แล้ววันดีกับพี่หน่อยสิ
เท่าไหร่เท่าไหร่ นารากรหอมแก้มเบจจี้หน่อยเอากูเขาบอกตรงนี้
ไม่พี่หน่อยพี่หน่อยเป็นลีลาวดีแบง
ไม่ไม่ไม่เห็นขึ้นเลยนะ
แบงเป็นเลวตาย
นารากรหอมแก้มเบจจี้หน่อย
งงเลย
มึงก็บอกให้มึงหอมแก้มกู
เออ
นารากร
ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันไม่มีคอมเมนต์เลยนะงงงเออใช่งง
เอาเหรอ ฮะ เอา
นารากรหอมแก้มบุ๊ทจักรพันธ์หน่อยเอา
พี่หน่อยพี่หน่อยเป็นลีลาวดีเธอเป็นลีเลวตาย
อ่ะนี่นี่ไงนี่ไง ก็บอกอยู่เนี่ย
มึงอยากจะอุ้ยนี่ไงนี่ ไม่ได้นะวันนี้พี่เบลไม่มา กูเป็นพี่เบลสองมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลาลาเบล
เอาเพื่อนไอ้หอมแก้ม
ลาลาเบลเลยแอนนาเบล
หอมแก้มนารากรให้ดูหน่อยมากัน บอกว่าไอ้เต้านารากรมากัน
ว้ายแอตตานารา
อะไรนะหอมแก้มจากกับพัน
เขาบอกว่าในนารากรหอมแก้มบูธมา
แม่กุลแม่กุล
อ๋อ
ไหนนารากรหอมแก้มบูธหน่อยมานะ
นั่นเห็นไหมสาม
ไม่เขาไม่หอมไม่หอมกันออกสื่อ
สามสี่คอมเมนต์แล้วน่ะเห็นไหม
เขาแอบคบกันค่ะทุกคน
ต้องทำยังไงเนี่ย
อย่าว่าเรื่อง
มึงเป็นประเด็นอีกแล้วนะเบนจี้
เออเธอแอบคบกันไม่ใช่หรอฉันรู้
ใช่ใช่
เธอจะออกไปตั้งวงด้วยกันนะ
เดี๋ยว
เป็นลำซิ่งกับลำเพลินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึง
คุณคุณไหม
เดี๋ยวก็มีดราม่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็มีดราม่า
เอ้คุณคุณ
เดี๋ยวดราม่าขึ้นอีกกูงง
กันเกาหัว
เอา
เขาเป็นคนจิ้นคู่เธอไหมเขาจะบอกแล้วเธอก็ยอมรับไปว่าเธอจะออกไปตั้งวงเองนะ
ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าครับกำลังปรึกษากันอยู่นะครับตอนนี้
จริง คณะท็อปบูธบันเทิงศิลป์น่ะ
มึงว่าจะมีคนจ้างไหม
พี่ชื่อแล้วกูก็ว่าไม่น่ารอดแล้ว
ท็อปบูธบันเทิงศิลป์อินตาไทยราช ที่บอกว่าเลย
วันนี้มีไลฟ์สดด้วยวันนี้
วันนี้มีไลฟ์สดในเอเย่นนะคะทุกคน
ไม่ในเพจ
ใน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 เพจในเพจแต่ว่าเอเย่นไลฟ์นะทุกคนคือจะบอกว่าเอเย่นไลฟ์แบบว่าสดมากจริง
คือต้องแต่งหน้าแบบว่าแต่งหน้าไม่เป๊ะคือ
ๆไม่ได้ออกออกเอเย่นไม่ได้นะคะ
ต้องเห็น ออกเย็นๆไม่ได้
ใครแบบว่ารองพื้นไม่แน่นก็คือจะโป๊ะนะคะ อย่าลืมวันนี้พ่อเอขอคนเข้าชมแค่ล้านหนึ่งพอ
<laughs> อันนี้คือโจทย์ธรรมดาใช่ไหมยังไม่ถึงกับกันหนักใช่ไหม
ไม่บอกว่าขอคนเข้าดูล้านหนึ่งพอ นาราบูธนาราบูธมาสั่ง
เออนั่นเห็นไหม
หนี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 นาราบูธมาเทิงสิบดิ
ใครอยากกินอะไรบุ๊กเลขบัญชีฝากหน่อยครับ
เอาอย่างเลย
อ่าล่าสุด
ไปแล้วนะ
ล่าสุดปักอีกแล้ว
ใส่แล้วเหรอ
เอาห้าร้อยคนแล้วนะนี่เร็วๆ
เขาเข้ามาดูอะไรอ่ะเขาไม่เห็นนารากรเซฟเซฟเจอกันเนี่ย
พักก่อน
เขาไม่มีใครเข้ามาดู
เบนจี้หอมแก้มบุ๋มหน่อยเอาบุ๋มไหน บุ๋มไหน มึงบุ๋มไหนงง มีคนชื่อบุ๋ม
ใครไลฟ์สดกับวุฒิจักรพันธ์เหรอน้องผู้หญิง
เอา
เอา
ทำไมหรอ
มีคนฝากอะไรมาให้ห้าร้อย
เอาเลย
โอ้ยดีแต่วะ
เอา
โอ้ยไม่เป็นไรนะขอบคุณค่
คือดีแท้
ไม่ไม่ถึงฝากมาให้มึงเหรอ
ะ เออ
ไม่มึงเป็นผู้หญิงเหรอ
ให้เบนจี้ จี้กินให้ก่อนคำหนึ่งอะแล้วจะกินต่อ เคสเคส
ขอเคส
ถ้าเกิดตายก็จะได้เห็น
กูเริ่มเคสหมดแล้วยีดองตอนนี้
ก่อน ไอ้ต้ากินไหม
มีเคสด้วยเหรอ
โอ้ย
กินไหม
อุ้ยอะไรแบบ
มึงอร่อยมากนะมึง
กินไหมชิมดู
ขนมรู
เร็วๆชิมดู
รูเยิบเริบอยู่ เอาโอเค
ทำเสน่ห์ไปแล้ว
นี่น่ะหลงรักกันแล้วเริ่มหลงรักกันแล้ว เริ่มเลิกกันแล้วเริ่มเลิก
กินยายังเธอ
เขาคุยกันแบบว่า
เลยเอามาให้ยามาให้ไหม
คนหนทางจริงแล้วตอนนี้
เอาเอาไหมนี่
ไหนว่าเจ้ายามา
เอามาให้อยู่
อยู่ไหน
นี่แหละ
ถามมากินยา
ยาอะไร
กินยายังนี่คือถามฉันมันว่ากินยาประสาท
ใช่กับง่ามอีกแบบเลยเนาะ
ขอบคุณจ้าพี่ที่หลังว่าต้องย่องก็ได้จ้าที่แล้วคนย่องแบบ
แบบอะไร แบบอย่าง
คนย่องมาสวยน่ะเยอะแล้วนะ
เฮ้ย อะ
งูหอมแต่บอกข้าวมันจะไปกินให้
อย่างละเม็ด
ง่วงไหมนี่
คืนกันจะเฮ็ดจังไหน
ไม่ง่วงไม่ง่วง
อยู่เนาะแล้วค่อยกินดีกว่าทีหลัง
ตอนนั้นตัว
กินข้าวก่อนค่อยกินยา
เป็นห่วงเป็นใยเนาะ อีพวกข้างรัก
ต้องดูแลกันหน่อย เก้าร้อยกว่าคนโอ้ยหอดพันในพี่น้องเร็วๆขอมาเบิ้งให้หอดพันในเร็ว ไม่ได้
บอกผมยังสิ เออไม่ได้
โอ้
ฟิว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 
ชอบไหมชอบไหม มักบอตุ๊กตา
สีชมพูอยู่ไหนเหอะ
อะไร
สีชมพูน่ะ
มันดำแล้ววะสัน
ว่าเอาลงมามันสีดำ
เธอ อีกว่ามึง
ไทยกาดานั่นละก่อนอู้หลายครับ
ฮะ
บ้านคุณก็เบิ้งหลายแต่
อีกว่ามึง
คนคิดถึงเราไง
เอ๊
คนคิดถึงเราเหมือนเธอคิดถึงเราไง
ฉันบ่กินเขาด้วยฉันบ่กิน
สวัสดีครับ
มาหน่อยมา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  มายมดองจากไหน
ยังไม่ยอมดอก
เอาเขาบอกว่า
สวัสดีพี่ส้มด้วยนะคะ
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดปิดโควิดเขาจะไปขึ้นมะยมมาดองขายไงเธอจะไปขายมะยมเหมือนเขาไหมล่ะ
ไปไปเออ
เอาของเธอไม่ดีวะ
ฮะ
ไปดิ
บ่ได้หอมบ่
ของเฮานี่ ของเฮานี่ล่ะ
บ่โอนเด้อว่าซั่น
เอาไว้ก่อน
บ่ได้หอมบ่โอนเด้อว่าซั่นพี่นุชว่า
อุ้ย
อุ้ยเขาเปิดงานแล้ว
อุ้ยทำไมดังขนาดนี้
ไอ้เต้าบูธไปแต่งตัวแล้วครับ อยู่กับเต้านารากรไปก่อนนะ